สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์มุทองเกษตรพักโลกครับพามาดูมันสำาหลังครับใยยาวขาวอวบนะครับต้นอายุน้อยน้อยอยู่เลยครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงแล้วก็คนที่พาเรามาครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสลาวุสินทุวรรลน์ครับสวัสดีครับผมนายสมศักดิ์ภูลำนาวครับพี่สมศักดิ์เจ้าของแปลงใช่ไหมครับครับผมแปลงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับตำบลหนองปิงอำเภอละขันจังหวัดกาญจนบุรีครับอือฮึนะครับแปลงมันของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ ทั้งหมดเลย200ไร่ครับแล้วที่เรานั่งอยู่กี่ไร่ครับตรงที่เรานั่งนี่อยู่40ไร่ครับ40ไร่ครับผมพันมันสำหลังพันอะไรครับเจ็ดสองเกษตรเจ็ดสองครับเกษตรเจ็ดสองครับผมนะครับเมื่อกี้พี่วุฒิขุดนะครับให้เราดูสองหลุมครับนี่นะครับอายุเท่าไหร่ครับพี่ซักอายุเท่าไหร่พี่แปลงนี้มันอายุเท่าไหร่สามเดือนครึ่งครับ สามเดือนครึ่งนะนะครับ<ผ>มไม่ใช่อายุพี่ศักนะอายุมันสำหลังนะครับผมอายุมันสำหลังสเดือนครึ่งมาขนาดนี้ดีกว่าทุกปีไหมครับดีกว่าทุกปีครับเกิดอะไรขึ้นครับเพราะใช้โฟทีฉีดพ่นทางใบครับฉีดไปกี่ครั้งครับฉีดไปสองครั้งครับฉีดไปแค่สองครั้งเองครับผมอืมแต่ละครั้งที่ฉีดพ่นมีการเปลี่ยนแปลงของต้นและใบยังไงบ้างครับใบจะเป็นมันต้นแข็งแรงหัวดกยาวใหญ่ เพอะจะเราจะดูทุกครั้งที่เราฉีดพ้นอนจะจะเว้นระยะคือว่ายี่สิบวันฉีดทิงอืงประมาณสิบห้าถึงยี่สิบวันฉีดคร,ครั้งหนึง่งครับนะครับก็ถือว่าฉีดบํารุงอย่างต่อเนื่องครับพมนะครับนี่ครับพี่วุฒิมาเห็นมันสำลังของพี่ศักดิ์เป็นไงบ้างครับ ก็ประทับใจครับแล้วก็ดีใจกับพี่ศักดิ์ครับที่เห็นผลลัพธ์ออกมาดีแบบนี้ทั้งดอกใหญ่แล้วก็ยาวต้นอวบแข็งแรงครับซึ่งตอนนี้สูงท่วมหัวแล้วครับมันแค่สามเดือนครึ่งนะครับประทับใจครับโอเคนะพี่ศักดิ์ครับครับผมเห็นมันสำลังของเราแบบนี้นะครับคิดว่าการใช้โฟทีจะช่วยลดต้นทุนมากน้อยแค่ไหนครับลดต้นทุนได้มากเลยครับอยากจะให้ชาวเกษตรกรมาใช้ตัวนี้ครับ ลดต้นทุนได้มากก็จะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนได้มากครับผมแน่นอนว่าราคาผลผลิตเราควบคุมไม่ได้ครับแต่เราสามารถควบคุมต้นทุนของเราได้เนาะครับผมครับโดยการเสริมด้วยฮอร์โมนโฟทนะครับแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นครับนะครับความประทับใจของพี่สมศักดิ์มาเรียบร้อยแล้วครับมันกำลังเพียงอายุ3เดือนครึ่งนะครับ1ัครับเอาใจช่วยครับขอให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นนะครับแบบนี้นะครับทุกๆแปลง นับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่สมศักดิ์ขอให้นะครับประสมผลเร็จจากการเก็บผลผลิตแล้วก็ลดต้นทุนด้วยวันนี้ผมนัทพงศ์กนทองเกษตรพทั้งโลกลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ